คูฮาราคือชื่อของศิลปินสาว ชาวเกาหลีใต้ที่ได้จากโลกนี้ไปแล้วอย่างน่าเศร้า ในวันที่ 24 พฤศจิกายน 2019 ทว่าในปี 2020 แม่แท้ๆของเธอก็ได้มีการยื่นเรียกร้องมรดกครึ่งหนึ่งของลูกสาวที่เสียชีวิตไป แม้ว่าเธอจะทอดทิ้งคูฮาราไปนานกว่า 10 ปี หลังจากหย่ากับสามีและไม่เคยจ่ายค่าเลี้ยงดูให้กับลูกสาวคนนี้เลย เรื่องนี้ทำให้พี่ชายของคูฮาราและบรรดาแฟนคลับจำนวนมาก ต่างไม่เห็นด้วยกับข้อเรียกร้องดังกล่าว จนกระทั่งเกิดการร่างกฎหมายคูฮาราขึ้นมา กฎหมายดังกล่าวระบุว่า บุคคลที่ละเมิดหน้าที่การเลี้ยงดูบุตรอย่างร้ายแรง อาทิเช่น ละเลยการเลี้ยงดูบุตรอย่างมีนัยสำคัญ การแสดงความเกียจค้าน หรือการก่ออาชญากรรม เช่นทารุณกรรม ล่วงละเมิด บุคคลนั้นจะถูกตัดสิทธิ์จากการได้รับมรดกของบุตรคนดังกล่าว หากการกระทำของพวกเขาได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นความจริง ร่างกฎหมายนี้ได้ผ่านการพิจารณามาอย่างยาวนานหลายเดือน จนกระทั่งในที่สุดก็มีประกาศออกมาว่า กฎหมายคูฮาราได้รับการอนุมัติใช้อย่างเป็นทางการแล้ว อย่างไรก็ตามกฎหมายดังกล่าวก็ไม่สามารถนำกลับไปใช้กับกรณีของคูฮาราได้ เนื่องจากได้มีข้อสรุปในคดีดังกล่าวให้แม่ของเธอได้รับมรดกไปแล้ว แต่กฎหมายนี้ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยอีกในอนาคต